สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Changer คนเปลี่ยนโลก ที่นี่เราจะเล่าเรื่องราวสนุกๆ เข้าใจง่ายของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ หากพร้อมแล้วไปรับฟัง อี พี นี้กันได้เลยครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับชายผู้ถูกขนานนามว่าบิดาแห่งระเบิดปรมาณู เขาคือ เจ. โรเบิร์ต ออพเพนไฮเมอร์ อัจฉริยะที่ผลงานของเขาเปลี่ยนชะตากรรมของโลกไปตลอดกาล ตอนที่หนึ่ง ชีวิตเริ่มต้น เจ. โรเบิร์ต ออพเพนไฮเมอร์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ที่มหานครนิวยอร์ก พ่อของเขาเป็นผู้อพยพชาวเยอรมนีที่มีธุรกิจค้าขายสิ่งทอหรูหรา ส่วนแม่ของเขาเป็นศิลปิน โรเบิร์ตเป็นเด็กที่เงียบ ชอบอ่านหนังสือและช่างคิด เขาเข้าเรียนที่โรงเรียน Ethical Culture ในเมืองนิวยอร์ก เขาเคยเล่าว่าช่วงวัยเด็กไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับความโหดร้ายและความขมขื่นในอนาคต ตอนที่สอง ฮาร์วาร์ดและยุโรป ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด โรเบิร์ตเข้าเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เขาลงเรียนวิชาเรียนหลายสาขา ทั้งฟิสิกส์ เคมี ภาษา และปรัชญา และจบการศึกษาด้วยเกียรตินิยมสูงสุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า หลังจากนั้นเขาเดินทางไปอังกฤษเพื่อทำงานในห้องปฏิบัติการคาเวนดิชของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ แต่ชีวิตในห้องแล็บไม่ทำให้เขามีความสุข เขาเคยเล่นพิเรนทร์ถึงขั้นวางแอปเปิลที่ฉาบสารพิษไว้ให้ครูของเขา โชคดีที่ครอบครัวเข้ามาช่วยเหลือจึงหลบเลี่ยงการลงโทษไปได้ ต่อมาเขาย้ายไปศึกษาในมหาวิทยาลัยเกิตทิงเงน ประเทศเยอรมนี ซึ่งเป็นศูนย์กลางการพัฒนากลศาสตร์ควอนตัม ที่นั่นเขาทำงานร่วมกับแม็กซ์ บอร์ และนีล บอร์ และเขียนบทความที่เรียกกันภายหลังว่าการประมาณแบบบอร์ ออพเพนไฮเมอร์ ซึ่งกลายเป็นพื้นฐานสำคัญของฟิสิกส์ควอนตัมในปัจจุบัน เขาได้รับปริญญาเอกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เมื่อมีอายุเพียง ยี่สิบสาม ปี ตอนที่สาม ศาสตราจารย์หนุ่มกับท้องฟ้าแห่งนิวเม็กซิโก ออพเพนไฮเมอร์กลับสหรัฐอเมริกาและรับตำแหน่งสอนที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์ การบรรยายของเขาเป็นที่กล่าวขาน นักเรียนเปรียบเทียบว่าเหมือนการแสดงที่ทำให้แนวคิดควอนตัมซับซ้อนฟังดูเป็นบทกวี ที่เบิร์กลีย์เขาทำงานร่วมกับเออร์เนสต์ ลอเรนซ์ นักฟิสิกส์ผู้สร้างเครื่องเร่งอนุภาคไซโคลตรอนเครื่องแรก การร่วมงานของทั้งคู่ทำให้เบิร์กลีย์กลายเป็นศูนย์กลางฟิสิกส์ที่สำคัญของสหรัฐอเมริกา ตอนที่สี่ การเมืองและชีวิตส่วนตัว กลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ออปเพนไฮเมอร์เริ่มสนใจการเมือง เขาตกใจเมื่อเห็นลัทธินาซีขึ้นสู่อำนาจในเยอรมนี และเริ่มสนับสนุนกิจกรรมต่อต้านฟาสซิสต์ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เขามีความสัมพันธ์โรแมนติกกับชอง แทดล็อก นักศึกษาแพทย์ที่เป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ เธอแนะนำให้เขารู้จักแนวคิดการเมืองฝ่ายซ้าย แต่เขาเองไม่ได้เข้าร่วมพรรค ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จบลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เมื่อแทดล็อกต้องต่อสู้กับภาวะซึมเศร้าและความสับสนในอัตลักษณ์ทางเพศ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ออปเพนไฮเมอร์ได้พบรักใหม่และแต่งงานกับแคทเธอรีน คิตตี้ นักชีววิทยา ทั้งคู่มีลูกสองคนคือ ปีเตอร์ และแคทเธอรีน โทนี่ ตอนที่ ห้า สงครามและวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ ปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นักวิทยาศาสตร์ในยุโรปและอเมริกาค้นพบปฏิกิริยาฟิชชัน การแยกนิวเคลียสของอะตอมซึ่งปลดปล่อยพลังงานมหาศาล นิวตรอนที่ชนกับอะตอมหนักทำให้อะตอมแตกออก ปล่อยนิวตรอนลูกใหม่ไปชนอะตอมอื่น เกิดเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ พลังงานที่เกิดขึ้นมากกว่าระเบิดธรรมดาหลายพันเท่า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นักฟิสิกส์อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ลีโอ ซิลลาร์ด และยูจีน วิกเนอร์ เขียนจดหมายเตือนประธานาธิบดีแฟรงกลิน ดี รูสเวลต์ ว่าเยอรมนีนาซีอาจพยายามสร้างระเบิดปรมาณู หลังรูสเวลต์อ่านจดหมาย รัฐบาลสหรัฐจึงตั้งคณะกรรมการยูเรเนียมขึ้น และต่อมาขยายเป็นโครงการแมนฮัตตัน โครงการลับขนาดใหญ่เพื่อสร้างระเบิดปรมาณูของสหรัฐอเมริกา ออปเพนไฮเมอร์ ซึ่งก่อนหน้านี้ทำงานด้านการคำนวณมวลวิกฤตและกลศาสตร์ควอนตัม ได้รับเชิญให้เข้าร่วมโครงการ เขาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิทยาศาสตร์ รัฐบาลเชื่อว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนทฤษฎีให้เป็นอาวุธได้ ตอนที่ หก โครงการแมนฮัตตันและระเบิดนิวเคลียร์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง กองทัพสหรัฐแต่งตั้งนายพลเลสลี่ โกรฟเป็นผู้รับผิดชอบโครงการแมนฮัตตัน โกรฟขอให้ออปเพนไฮเมอร์สร้างห้องปฏิบัติการลับสำหรับออกแบบระเบิดนิวเคลียร์ ออปเพนไฮเมอร์เสนอให้สร้างศูนย์วิจัยแบบปิดที่รวบรวมนักฟิสิกส์ นักเคมี นักโลหะวิทยา และวิศวกรไว้ในที่เดียวกัน เขาเลือกที่ราบสูงพาฮาริโตในรัฐนิวเม็กซิโก กองทัพรีบสร้างค่ายที่อยู่อาศัยและห้องทดลอง ภายในไม่กี่เดือน ลอส อลามอส กลายเป็นเมืองลับที่มีรั้วรอบขอบชิดและอยู่ภายใต้การดูแลของกองทัพสหรัฐ ชีวิตที่ลอส อลามอส ออปเพนไฮเมอร์และทีมงานทำงานวันละหลายชั่วโมง น้ำหนักของเขาลดลงเหลือเพียง หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ นักวิทยาศาสตร์ทำงานทั้งวันทั้งคืนเพื่อออกแบบระเบิดสองชนิด ได้แก่ ระเบิดยูเรเนียมแบบปืน ซึ่งภายหลังเรียกว่า ลิตเติ้ลบอย และระเบิดพลูโตเนียมแบบบีบอัด ซึ่งต่อมาชื่อ แฟตแมน หลายคนสงสัยว่าแนวคิดนี้จะทำสำเร็จหรือไม่ ตอนที่ เจ็ด การทดสอบทรินิตี้ เดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า พลูโตเนียมที่ผลิตในเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ถูกนำมาประกอบเป็นอุปกรณ์ทดสอบที่มีชื่อว่า แกดเจ็ต สถานที่ทดลองอยู่ในทะเลทรายอันห่างไกลของรัฐนิวเม็กซิโก เช้ามืดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที การทดสอบทรินิตี้เริ่มต้นขึ้น เมื่อระเบิดทำงาน แสงสว่างของมันเปรียบได้กับดวงอาทิตย์ดวงที่สอง ผู้คนที่อยู่ห่างออกไปกว่า สามร้อย กิโลเมตร ยังสามารถเห็นแสงได้ ความร้อนสูงหลายล้านองศาทำให้เกิดลูกไฟขนาดมหึมา และผลักดันอากาศขึ้นไปเป็นเมฆรูปเห็ด อันเป็นสัญลักษณ์ของการระเบิดนิวเคลียร์ ออปเพนไฮเมอร์ผู้เห็นการทดสอบสำเร็จไม่ได้แสดงความยินดี เขานึกถึงโคลงในคัมภีร์ภควัทคีตา บัดนี้ข้าพเจ้าได้กลายเป็นความตายผู้ทำลายโลกทั้งหลาย และยุคของอาวุธปรมาณูก็เริ่มต้นขึ้น ตอนที่ แปด ฮิโรชิมาและนางาซากิ เพียงสามสัปดาห์หลังการทดสอบทรินิตี้ สหรัฐใช้ระเบิดปรมาณูกับญี่ปุ่น วันที่ หก สิงหา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เครื่องบิน บี ยี่สิบเก้า ชื่อ อีโนลาเกย์ ทิ้งระเบิดยูเรเนียม ลิตเติ้ลบอย เหนือเมืองฮิโรชิมา ที่ความสูง หนึ่งพันเก้าร้อย ฟุต ระเบิดปล่อยพลังงานเทียบเท่า ที เอ็น ที หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัน แรงระเบิดทำลายอาคารทั้งหมดในรัศมี หนึ่ง ไมล์ และฆ่าชีวิตผู้คนหลายหมื่นคน สามวันต่อมา วันที่ เก้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เครื่องบิน บี ยี่สิบเก้า ชื่อ บ็อกคาร์ นำระเบิดพลูโตเนียม แฟตแมน ไปทิ้งเหนือเมืองนางาซากิ ระเบิดนี้มีพลังมากกว่าระเบิดที่ฮิโรชิมาถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้พื้นที่กว้างขวางพังพินาศและมีผู้เสียชีวิตอีกหลายหมื่นคน การทิ้งระเบิดทำให้ทั้งโลกตกตะลึง ญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงครามในวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ออปเพนไฮเมอร์รู้สึกหนักใจเมื่อเห็นผลลัพธ์ เขากล่าวกับประธานาธิบดีแฮร์รี่ ทรูแมนว่า ผมรู้สึกว่ามือเปื้อนเลือด คำพูดนั้นทำให้ทรูแมนไม่พอใจ และความขัดแย้งทางศีลธรรมจะติดตามเขาไปตลอดชีวิต ตอนที่ เก้า วิทยาศาสตร์ การเมือง และความขัดแย้ง หลังลาออกจากโครงการแมนฮัตตันในเดือนตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ออปเพนไฮเมอร์กลับไปสอนที่สถาบันเทคโนโลยีแห่งแคลิฟอร์เนีย แต่เขาไม่สนุกเหมือนเดิม จิตใจของเขายังคงหนักอึ้ง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เขาได้รับแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการของสถาบันวิจัยขั้นสูงที่พรินซ์ตัน ซึ่งเป็นศูนย์วิจัยระดับโลก เขาส่งเสริมการทำงานร่วมกันระหว่างนักวิชาการสาขาต่างๆ นอกจากนี้เขายังเป็นประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาทั่วไปของคณะกรรมาธิการพลังงานปรมาณู เอ อี ซี ที่ตั้งขึ้นใหม่ ในบทบาทนั้นเขาคัดค้านการพัฒนาระเบิดไฮโดรเจนหรือซูเปอร์บอมบ์ เพราะมองว่าไม่จำเป็นและขัดต่อศีลธรรม ท่าทีของเขาทำให้เจ้าหน้าที่บางคนไม่พอใจ โดยเฉพาะกรรมาธิการ เอ อี ซี ลูอิส เตลา และนักฟิสิกส์ เอ็ดเวิร์ด เทลเลอร์ ในช่วงที่สหรัฐหวาดกลัวคอมมิวนิสต์ต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ความเกี่ยวข้องกับกลุ่มการเมืองฝ่ายซ้ายในอดีตทำให้เขาตกเป็นเป้าโจมตี ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ คณะกรรมาธิการพลังงานปรมาณูจัดการไต่สวนเกี่ยวกับความมั่นคง ออปเพนไฮเมอร์ยอมรับว่าเคยโกหกเมื่อ เอฟ บี ไอ ถามว่ามีเพื่อนชักชวนให้เขาแบ่งปันความลับกับสหภาพโซเวียตหรือไม่ คณะกรรมการสรุปว่าเขาไม่ได้ทรยศต่อชาติ แต่ตัดสินว่าเขาไม่ควรเข้าถึงข้อมูลลับอีกต่อไป ผลการตัดสินทำให้เขายุติบทบาทในโครงการของรัฐบาลทั้งหมด แม้จะถอนตัวจากรัฐบาล ออปเพนไฮเมอร์ยังคงพูดและเขียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และสังคม เขาบรรยายในรายการ Leeds Lecture ของ บี บี ซี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งต่อมารวมเป็นเล่มเป็นหนังสือชื่อ Science and the Common Understanding เขาแย้งว่านักวิทยาศาสตร์มีหน้าที่อธิบายงานของตนเองอย่างชัดเจน และคิดถึงผลกระทบทางจริยธรรม เขายังเตือนถึงอันตรายของสงครามนิวเคลียร์ ตอนที่ สิบ ปีสุดท้ายและการจากลา ออปเพนไฮเมอร์ยังคงได้รับความเคารพในฐานะนักวิชาการ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ประธานาธิบดี ลินดอน บี จอห์นสัน มอบรางวัล เอริโก เฟอร์มี เพื่อยกย่องผลงานทางฟิสิกส์ของเขา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก สุขภาพของเขาเริ่มทรุดโทรม เขาเป็นนักสูบบุหรี่ตัวยง และได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งลำคอ เขาเสียชีวิตเมื่ออายุ หกสิบสอง ปี ที่บ้านในพรินสตัน เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ออปเพนไฮเมอร์มักถูกเรียกว่าบิดาแห่งระเบิดปรมาณู ความเป็นผู้นำของเขาทำให้โครงการแมนฮัตตันประสบความสำเร็จ และมีส่วนยุติสงครามโลกที่มีมาอย่างยาวนาน ในขณะเดียวกันเขาอุทิศชีวิตที่เหลือเพื่อเรียกร้องให้มีการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ระหว่างประเทศและเตือนถึงอันตรายของมัน เป็นยังไงกันบ้างครับกับประวัติคนเปลี่ยนโลกใน อี พี นี้ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เล่าประวัติของใครคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ